สวัสดีครับ ชาว เพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จะมาถ่าย ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเราจะมาถอด เกียร์ให้ดูว่า เกียร์ในเฟืองเกียร์เนี่ยมันมันประกอบยังไงนะครับเวฟร้อย เวฟร้อยนะครับรุ่นเก่าเวฟร้อยยูบ็อกนะครับมันประกอบยังไง ก่อนอื่น ก่อนอื่นนะครับจะต้องเอาตัวนี้ออกก่อน สามารถดึงออกได้เลยนะครับเนี่ยสามารถดึงออกได้เลย เนี่ยสามารถดึงออกได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะว่า มัน มีอะไรบ้างนะครับเนี่ย นี่นะ นี่นะ ตัวนี้ก็ถอดออกได้เหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะต้องเขาเรียกว่ากระปุกเกียร์จะต้อง พลิกกลับมาแล้วก็จะมีจะมี ประแจนะครับประแจหกเหลี่ยม จะประแจหกเหลี่ยมมันจะพลิกพลิกอีกด้านหนึ่งกลับมานะ อันหนึ่งกลับมา แต่ก่อนอื่นข้อเหวี่ยงสามารถถอดออกได้เลย เขาเรียกว่าข้อเหวี่ยงตัวนี้ถอดออกได้เลย นี่นะ เนี่ยถอดออกได้เลยก็เป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็พลิกกลับมา จะให้ดูว่ากระปุกเกียร์นี่นะ จะมีหกเหลี่ยม ตรงนี้ ต้องใช้ประแจถอดออกแจถอดออก หกเหลี่ยม นี่นะ แล้วก็ด้านใน ด้านในมันก็จะเป็น ตัว ตัวล็อกจะเป็นเขี้ยวล็อกเนี่ย ตัวบอกไฟเกียร์ว่างเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นเหมือนสวิตช์นะครับคล้ายๆสวิตช์ไฟเนี่ยแหละ หน้าที่ของมันนะครับ ทีนี้เราก็สามารถถอดออกได้เลย กระปุกเกียร์กับเกียร์นะครับสามารถถอดออกได้เลย นี่นะก็ถ้าถอดออกนะแต่ แต่เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ที่รื้อออกมาแล้วแล้วมัน มันหลุด มันหลุดออกมานะแล้วมันสามารถประกอบยังไงเดี๋ยวผมจะรื้อออกมาแล้วก็ทำให้ดูว่ามัน ประกอบยังไงบ้างครับ มาดูนะ เดี๋ยวต้องเอาออกมาก่อน นี่นะ ส่วนของเรื่อง เกียร์ต่างๆนั้นเราค่อย เรียนอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมช่างทำตู้น้ำเย็นแต่ว่ามาถอด มาลองซ่อมเป็นรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองนี่แหละนะครับถอดออกมาก็จะมีแหวนนะครับ แหวนตัวหนึ่ง เนี่ยแหวนตัวนี้นะ จะต้องใส่ให้ถูกนะครับแหวนมันเป็นด้านมนกับด้านเรียบนะเอาเอาด้านเรียบวางลง แหวนตัวหนึ่งนะครับแหวนตัวหนึ่ง เราจะถอด ชิ้นส่วนออกมาก่อนแล้วก็จะได้จะให้ทำให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกว่ากระปุกเกียร์นะครับ กระปุกเกียร์เนี่ยไม่มีอะไรเป็นเป็นขาเกี่ยว ขาเกี่ยวเฟืองนะครับแกนเกียร์ แต่ละตัวอันอันนี้เวลาเวลาใส่แล้วก็ให้ตั้ง ตั้งตัวหมุดหมุดตัวเนี้ยเดือยตัวเนี้ยขึ้นนะครับด้านบนเวลาเวลาใส่นะครับ ทีนี้ แต่ละตัวมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะค่อยๆถอดให้ดูทีละทีละอย่างทีละอย่างนะครับ นี่นะ ในนี้ เอาเฟืองเกียร์ตัวนี้ก่อนเฟืองเกียร์ตัวนี้จะ มันจะอยู่ใน ในส่วนของมันคลัตช์นะครับ คลัตช์ที่เป็นคลัตช์แผ่นๆนะครับคลัตช์แผ่น คลัตช์แผ่นที่เรียงกันสี่ก้อน นะคลัตช์แผ่นนี่จะมีตัวล็อกน็อตเดี๋ยวผมให้ดูว่าคลัตช์เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะอยู่จะอยู่ในลักษณะนี้เนี่ย จะอยู่อย่างนี้นะครับคลัตช์อันนี้เขาเรียกว่าคลัตช์คลัตช์แผ่นนะครับ คลัตช์แผ่นนี้มันมี อันนี้ล็อกไว้แล้วเนี่ยคลัตช์แผ่น แล้วก็ในคลัตช์แผ่นก็จะมีแหวน มีแหวนอยู่นะครับเนี่ยแหวน แหวนนี่จะเอาด้านเรียบคว่ำลงนะครับแล้วก็ใส่ให้ถูกนะครับ เวลาแกะก็ใส่ให้ถูกแล้วก็จะมีน็อตล็อกแล้วก็ส่วนส่วน ด้านบนก็จะมีแหวนเหมือนกัน เนี่ยมีแหวน มีแหวนตัวหนึ่งนะครับมีด้านบนกับด้านด้านมนกับเรียบแล้วก็เอาด้านเรียบวางลง แหวนอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นคำว่าเอา เอาไซส์ นี่นะก็วางลงประมาณเวลาประกอบนะก็ให้ประกอบอย่างนี้นะผมก็เรียงไว้อย่างนี้กันกันลืมกันตัวเองลืมนะครับ เรามาดูกันว่าเกียร์มันมีอะไรบ้างมันถอดได้ไหมอย่างเงี้ยครับ สามารถถอดได้ตัวนี้นะ เกียร์ตัวนี้ ฝั่งที่มีใส่ใส่คลัตช์ คลัตช์แผ่นนะครับก็จะถอดได้ ชิ้นส่วนตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบเขี้ยวนะครับสามเขี้ยวนะหนึ่งตัว ถอดออกมาเสร็จเวลาจะถอดตัวนี้มันสามารถเราจะต้องหมุนนะ เราต้องหมุน เพื่อจะถอดออกถ้าถ้าไม่หมุนจะถอดออกไม่ได้นะครับเนี่ยเนี่ยถอดออก ตัวที่สองต่อไปก็จะเป็นบูทนี่ หนึ่งบูท ต่อไปก็เป็นลูกปืน ลูกปืนเวลาใส่ด้านไหนก็ได้นะครับลูกปืน แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเฟืองที่สามารถถอดได้นะแล้วก็ นี่นะ ประมาณนี้นะไม่มีแล้วนะเฟืองถอดเฟือง จะเรียงให้ดูว่ามี นี่หนึ่งสองสามสี่นะครับ ห้านะครับหกนะครับ นี่นะ ถอดออกได้ไหมที่เหลือ อ่าที่เหลือถอดไม่ได้แล้วถ้าจะถอดออกจะต้องเอา เอากิ๊บล็อกตัวนี้ออกนะครับถอดไม่ได้แล้วนะครับเวลาใส่ก็ใส่ตามเดิมอ่า ใส่แหวนเข้าไปนะครับเนี่ยเวลาใส่ใส่แหวนนะครับ แหวนเข้าไปแล้วก็ใส่ลูกปืนนะเออไม่ใช่เฟือง เฟืองมันมันจะเป็นร่องกับเรียบนะใส่ที่เป็นร่องเข้าไป เพราะว่ามันจะได้ได้เตะตัวนี้นะเนี่ยเฟืองนะ อันนี้นะครับมีเฟืองนะ ต่อไปก็เป็นลูกปืน นี่นะ ลูกปืนนี่นะ ลูกปืนใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเพื่อนมาป่วนนะ คือตัวนี้นะมันจะมาป่วน เนี่ยป่วนเดินไปเดินมานะตัวนี้ ตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยตอนนี้อีกหน่อยมันก็มาป่วนแล้ว อัดคลิปต่อนะอัดคลิปต่อนะเดี๋ยวมาป่วนอีก นี่นะ แล้วก็ต่อไปก็ใส่ใส่เขาเรียกว่าบูทยาง บูทยางแล้วก็ต่อไปก็ใส่ ใส่บูทตัวหนาแหวนตัวหนานะครับ แหวนตัวหนาเวลาจะใส่ ตัวต่อไปเราก็ต้องหมุนตัวนี้นะหมุนใส่แล้วก็หมุนหมุนตัวนี้หมุนไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ให้มันให้มันเห็นร่อง ถ้าถ้าเราไม่หมุนก็ไม่สามารถใส่ใส่ตัว สุดท้ายได้เนี่ยตัวแรกได้เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นเขี้ยวว่ามันจะเป็นเขี้ยวลงล็อกประมาณนี้นะ นี่นะเนี่ยอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับที่ว่าถอด เนี่ยตัวนี้มาหาป่วนแล้วนะครับ เราต้องไล่ไปนะครับไม่งั้นมาป่วนหา เนี่ยเนี่ยมาป่วนแล้ว นี่เมื่อกี้ไล่เห็นไปแล้วนะครับมันกำลังจะมาขี้นะครับ พอดีไล่ไปก่อนไม่งั้นก็จะเก็บขี้หมาอยู่ใกล้ๆเลย <laughs> ไปขี้ไกลๆก่อนไปเก็บไกลๆได้ นี่นะเฟืองต่อไป ต่อไปเขาเรียกว่าตัว มันมีชิ้นส่วนอะไรบ้างนะ ตัวเนี้ยชิ้นส่วน สามารถถอดออกได้ไหมนะ มันจะมีด้านบนด้านล่างนะตัวนี้เอาด้านล่างก่อนแล้วกัน ด้านนี้นะครับจะมีแหวน อ่าเราถอดพร้อมพร้อมเฟืองเลย แหวนหนึ่งตัว อันนี้นะด้านด้านล่างนะ แหวนอันนี้คือด้านล่างนะครับ มันจะมีจะมีลักษณะ มนมนนะครับกับเรียบนะครับ เนี่ยเวลาใส่ใส่ให้ถูกนะครับเมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้นะ เมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้นะเอา เวลาใส่ก็ใส่ให้ถูกนะครับแล้วก็จะมี จะมีเฟืองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบูทนะครับบูทเล็กนะครับ ต่อไปมีไหม ต่อไปก็ไม่มีแล้วนะครับถอดไม่ได้ละ มาด้านนี้ ด้านนี้มีอะไร ด้านนี้นะครับเมื่อกี้มันตกลงมันมันร่วงเนี่ย ด้านนี้เขาเรียกว่า อ่า เป็น อยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบน เนี่ยถอดออกมานะครับแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะ นี่นะผมจะเรียงไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีแหวนนะครับ แหวนรองแต่ว่าผมจะไม่ถอดเป็นชิ้นนะ ถ้าถ้ามันหลุดแล้วก็ค่อยใส่ แต่ว่าไม่หลุดผมก็เลยไม่ถอดนี่นะ ต่อไป ชิ้นส่วนต่อไปก็จะเป็นแหวน นี่ เนี่ยแหวน ต่อไปก็จะเป็นเฟือง เฟืองเฟืองนะครับนะ เป็นร่องกับไม่มีร่องนะเวลาใส่ต่อไป ชิ้นต่อไปมีอีกไหมก็มีแหวนเหมือนกันนะครับ ชิ้นต่อไปมีแหวนอ่าไม่มีแล้ว แหวนไม่มีแล้ว อ่ามีเนี่ยมีแหวนแหวนแหวนมันติดมากับตัวนี้เนี่ย เนี่ยแหวนบนแหวนล่างนะนี่อยู่ด้านบนอันหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับเวลาใส่ก็ใส่ให้ถูกนะครับ แยกกันนะนี่ประมาณนี้นะ นี่นะ ทีนี้ ประกอบเข้าเหมือนเดิมใช่ไหมครับแล้วก็ประกอบเข้าไปเลย ตัวนี้ก่อน แหวนก่อนแหวนข้างล่างก่อนนะครับประกอบเข้าไป อืมเนี่ยแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นร่องนะครับกับไม่เป็นร่องแล้วก็ใส่ด้านร่องเข้าไปเพื่อจะเวลามันเฟืองหมุนเราก็จะตัวนี้ไปขับนะครับ จะบีเดือยเดือยเกี่ยวนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นแหวนตัวบนนะครับนี่ แหวนตัวบน ต่อไปก็จะเป็นแหวนตัวนี้นะครับ นี่ แหวนตัวนี้นะ ที่อยู่ด้านบนนะก็จะใส่ให้ถูกนะครับ ใส่ให้ลงล็อก มันจะเป็นล็อกของมันนะครับแล้วก็ใส่ลงล็อกแล้วก็ใส่ แหวนตัวนี้ด้วยแหวนเขาเรียกแหวนสเตเตอร์อะไรด้วยแหวนหนาๆนะครับใส่ให้ลงล็อก อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันใส่ให้ถูกนะครับด้านด้านหนึ่ง ด้านหนึ่ง ก็จะมีบูท ใส่บูทเข้าไปก่อนเลย ใส่บูทเสร็จ แล้วก็มันจะมีร่องนะครับถ้าถ้าเราใส่ใส่ผิดมันจะฟรีนะครับเนี่ยจะลองใส่ให้ดูนะครับ อันนี้คือใส่ผิดนะครับจะฟรีมันจะไม่ล็อกล็อกเวลาเตะนะครับนี่นี่ ประมาณนี้ ดูนะดูนะ เดี๋ยวจะใส่ลองเวลามันเตะนะครับเออนี่เวลามันเตะมันจะฟรีเนี่ยอันนี้คือใส่ผิดอย่างนี้ครับถ้าใส่ถูกต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องเอา เอาด้านที่เป็นเรียบๆเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเป็นอย่างนี้สังเกตง่ายๆนะ นี่ นี่นะ นี่นะ นี่ อันนี้นะ เอาด้านเรียบๆนี่หันเข้าไปนี่ หันเข้าไปอย่างนี้ เวลาเวลาเฟืองเตะขับเข้ามาปุ๊บเข้ามามันก็จะเตะเตะประมาณนี้มันก็จะล็อกนะครับ ต่อมา ตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะมีมนกับ มนกับไม่มนนะเอาเอาด้านที่มันมนใส่ลงไปอย่างนี้นะเวลาใส่นะครับ เสร็จแล้ว เวลาประกอบนะครับ เวลาประกอบ ก็ต้องมี กระปุกเกียร์นะ กระปุกเกียร์ กระปุกเกียร์เนี่ยกระปุกเกียร์ตัวนี้จะเกี่ยวเกี่ยวด้านนี้เลยมันจะมีสองขีสองขาใช่ไหมครับ มีบนกับล่างเอาด้านล่างเกี่ยวตรงตรงเดือยอย่างนี้นะครับ แล้วให้หัน เนี่ยหันหันมาดังอย่างนี้นะประมาณนี้นะ อีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งแล้วก็ ใส่ เหมือนกันหรือว่าถนัดใส่ใครถนัดแบบไหนก็ได้นะครับ ผมก็สามารถ ใส่ทีละ อ่าทีละอย่างได้อ่าทีนี้จะใส่พร้อมกันลองดูนะครับแล้วก็ แล้วก็ประกอบเข้า เข้าล็อกมันเลยนะครับอันนี้ล็อกมัน อ่าเวลาประกอบเข้าล็อก นี่นะ ประกอบประกอบเข้าไปเลย ระวังแหวนหลุดนะครับ ระวังแหวนหลุดหายนะครับแล้วก็ใส่ ไป ใส่ใส่เข้าไปโอเค โอเคใส่แล้ว อันนี้คือใส่เรียบร้อยแล้วนะนะเนี่ยอันนี้เข้าไปละ ใส่เข้าไปละ อ๋อโอเคมันยังไม่เมื่อกี้มันยังไม่ลงล็อกนะครับอ่าอ่าให้มันลงล็อกแบบนี้นะครับ โอเคอันนี้ลงล็อกมาแล้วเนี่ย อืม อืมอืมอันนี้ลงล็อกแล้วนะครับนี่ ลงล็อกเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะฮะ จะต้องพลิกด้านนะครับ พลิกด้านมาเช็คดูว่า มันสนิทหรือเปล่าเวลาเราใส่ไปนะครับพลิกกลับด้าน ให้มาดูตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ มันต้องมันต้องเรียบนะครับถ้าไม่เรียบแสดงว่าถ้ายังไม่เรียบถ้ายังไม่เสมอแสดงว่าใส่ใส่ยังไม่ ไม่สุดนะครับเมื่อ ใส่สุดแล้วแล้วก็ล็อกไว้เลยก็ได้นะครับกันกันมันหลุดนะครับแล้วก็ใส่ที่เป็นเขี้ยว หันลงไปนะครับที่เป็นเขี้ยวหันลงไป เสร็จแล้วแล้วก็ใช้ ประแจดาวประแจ หกเหลี่ยมนะครับ ขันล็อกไว้เลย เนี่ยขันล็อกไว้เลยนะฮะ กันมันหลุดนะครับ ขันล็อกไว้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วยังไงต่อ เหมือนเดิมขั้นตอนประกอบ ก็ต้องเอา แข็งใส่ก่อนนะครับก่อนจะประกอบแข็งแล้วก็ต้องใส่ประเก็นนะครับ ก่อนประกอบแข็งก็ต้องใส่ประเก็น เนี่ยอันนี้คือการประกอบเกียร์นะครับประกอบเกียร์นี่เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับนี่ อ่าก็ขอขอบคุณนะครับถ้าคลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ การประกอบเกียร์ทีนี้ประกอบเกียร์เสร็จสมบูรณ์ เราต้องเช็คก่อนว่ามันมันหมุนโอเคไหมเกียร์มันหมุนได้ไหมเนี่ยเฟืองตัวนี้ เนี่ยอันนี้อันนี้ถ้าถ้าเรากดอย่างนี้อย่างเงี้ยแสดงว่า มันการเข้าเกียร์อยู่แต่อยู่เกียร์ไหนก็ไม่แน่นะเดี๋ยวทีนี้เราจะไปหาเกียร์สี่ อ่าเราจะไปหาเกียร์สี่นะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนไป หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆเกียร์สี่จะเข้าล็อกตัวนี้จะเข้าล็อกพอดีนะครับหมุนไปอันนี้เป็นเกียร์ว่าง อันนี้เป็นเกียร์ว่างถ้าถ้าสมมติว่าเราเราหมุนแล้วตัวแกนกลางไม่หมุนตามนะจะเป็นเกียร์ว่างนะครับ เกียร์สี่อยู่ตรงไหน ลองดูนะ เดี๋ยวไปหาเกียร์สี่ก่อนนะ เวลาเกียร์สี่จะเข้าล็อกอย่างนี้พอดีนะครับ เวลาเราประกอบทุกครั้งให้ให้หัน ให้หันตัวตัวเดือยตัวเนี้ยเข้าไปกับล็อกนี่อันนี้จะเป็นเกียร์สี่นะครับเนี่ย เวลาหมุนใช่ไหมหมุนเนี่ยหมุนเข้ามานะ เกียร์สี่ ทีนี้ เกียร์สี่นะครับถ้าเกียร์ เดี๋ยวผมจะหมุนลองดูนะครับหมุน เข้ามาด้านนี้หมุนไม่ได้นะครับนี่จะหมุนไม่ได้เนี่ยมันจะล็อกนะครับ หมุนไม่ได้ มันจะไม่ล็อก เนี่ย ถ้ามันดีดออกเงี้ยเนี่ยเนี่ย ถ้ามันดีดออกนะค่อยหมุนได้นะครับเนี่ย หมุนได้อันนี้ อันนี้มันหมุนไหมแกนกลางหมุนไหมนี่เป็นเกียร์ว่างเนี่ยเกียร์สี่ลงไปเกียร์ว่างคือที่เขาล็อกไว้นะครับ สาเหตุที่วิศวกรเขาล็อกไว้เนี่ยกันตัวเนี้ย กันเวลาเราขี่อยู่นะ ขี่เข้าเกียร์สี่อยู่ใช่ไหม ขี่เข้าไปเจ็ดสิบแปดสิบอย่างเงี้ยเวลาเราขับความเร็วใช่ไหมครับถ้าไม่มีตัวเนี้ยอยู่ๆมาดีดเข้าไปเกียร์ว่างเลย ปัญหาก็เกิดเลยครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับนี่อันนี้เป็นเกียร์ว่างนะครับเกียร์ว่าง ตัวนี้จะไม่หมุนตามนะเวลาเรากดเห็นไหมครับ เนี่ยแกนกลางตัวนี้ไม่ไม่หมุนตาม อ่าเวลาเราประกอบประกอบทุกครั้งอย่าลืมนะครับให้หันให้ให้หมุนนะครับ หมุนตำแหน่งตัวเนี้ยอยู่เกียร์สี่ทุกครั้งนะครับเวลาเราประกอบเกียร์นะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับถ้าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ